กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเข้ามารับชมนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาปากเซเด้อพี่น้องเด้อมาแต่วานพี่เนาะ มากับพ่อวัน มาเฮ็ด บุญแจกเด้อพี่น้องเด้อแจกนำ เฮ็ดบุญให้ อ้ายพ่อถวันเนาะ เพิ่นเสียไปตั้งแต่ สองสาม ปีขึ้นหลังพู้นแหละพี่น้องเอ้ย พ่อถวันเพิ่นก็ ชวนมาเปิดหูเปิดตาเพิ่นว่า อบเมากับสิ่งเก่าๆแล้วเนาะออกมาแบบว่า เปิดหูเปิดตาเนาะพี่น้องเนาะ เต็นท์เต็นท์ก็กางเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อจัดแจง เรียบร้อยแล้ว โอเคเนาะ มาครบทีมเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้อยพอวัน น้องนัดน้องทอง บ่แม่นครบทีมเนาะมาหาคน ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อเด้อพี่น้องก็กลับเนาะ เออประมาณกลับมื้ออื่นนะพี่น้องตอนแลงเพราะว่าเขาก็สิมาโม้บุญ พอเฮ็ดตอนแลง แขกคนมาเนาะพี่น้องเนาะ แขกคนมา นั่นแหละ มื้ออื่นก็ตักบาตรไปเลยมื้ออื่นมื้ออื่นเมื่อเด้อพี่น้องหลังจากตักบาตรแล้วก็มื้ออื่นเมื่อ พอดีค่ำเนาะ ฮอดบ้านก็ยันค่ำเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากใส่บงใส่บาตรแล้วก็กัน เพิ่นสิพาไปเที่ยวลิ้นอยู่แม่เฒ่าน้อยก็ ไปเลาะเลาะแล้วนั่นเดี๋ยวก็เมื่อนะ เลาะเมืองนครปากเซลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอ้ย
ขึ้น
อืม อาหารเที่ยงเนาะแม่น้อย
แม่นแม่น สบายดีพี่น้อง
น้องทอง
มากินข้าวเด้อทุกคนเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อาหารเที่ยงของกับมีแต่แนวแซ่บๆนั่นน่ะ
ยังบ่ทันชิมแต่กระปุ้นกันนะ
อืมแซ่บบ่กับคุณ
ตอนแรกก่อน ยังบ่ทันกินจักคำเลย
มื้อแลงแขกมาหลายนะมื้อแลง
เออ
หลายอย่างในของกินมื้อแลง
โอเคพี่น้องกินข้าวก่อน เอาตัวได้ก็ได้
นี่ น้ำเต้าหู้พี่น้อง
หลังจากกิน <laughs> หลังจากกินอันน่ะข้าวแล้วเนาะ
อันนี้ให้ประวันตัวนี้เออ
น้ำหวานแน่
ของหวานก็อิ่มแล้วของข้าวก็อิ่มแล้วพี่น้องกินของหวานอีกทีหนึ่ง
ยังบ่ได้แต่ของเมาบัด <laughs> ของมึนเมา
มื้อแลงเขาจังลุยของกัน ของเมาวันนี้
อืม
อืม เอาตังมานั่งเออถ่ายคนนั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยว
นั่งเขา เออทางหน้ามันถ่ายคลิปอยู่มามา
โต๊ะเต็นท์ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ
อันนี้อันดึงเอาดึงเอามาให้พอวันแน่
ถ้ามันห่มก็สิกางใหม่อีกเนาะแม่น้อยเนาะ
ข้างหน้านี่ก็ได้เวียกได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดซอย
เอ้ย
อ้าวสบายดีพี่น้อง
เอาบุญนำกันเนาะหน้าเนาะ
อืม
อ่ะเฮ้ยอ่ะ
หวานนี่กันนะ
บ่ได้หวานบ่ได้หวานชิมมันก่อนไปว่าข้าวเว้า
เต้าหู้เลย โอ้ย
อืมชิมก่อนหั่นหั่น
ในการหน้าเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยช่วยแต่เช้าพุ่น
อืมแล้วข้างหน้าเฮ็ดเวียกซวย
เอ้าแล้วแล้วของฉันเนี่ย
แล้วแหละ
อืม ปลาเต้าหู้เฮ็ดเองบ่นี่
อืม อาติมเห็ด
เต้าหู้เราปั่นเองนั่นนี่ แต่ว่าแต่น้องนัทที่จบน้องนัทไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขนมเราเนี่ย
แซ่บเนาะ
อืมแซ่บกินรสหน้า
กินยา
อันเรา
ทางเซโนโทรหาพ่อน่ะ
เราไปกินก็ได้
อืม
โทรหา
ไปโทรหา
แม่ละ
ทั้งน้องทั้งพ่อและทั้งแม่นะ
แม่
เออ
โทรหา
บอกเราแล้วแหละพ่อจะ
บอกแล้วว่ามานี้ เราเอาเงินให้แสนหนึ่ง <laughs>
มาพี่พี่น้องเอ้ย พอได้แต่ค่าน้ำมันรถกับ พอได้แต่ค่าน้ำมันรถมานั่นนะ <laughs> กันบอกกันหน้าบ่อยากมากันหน้าบ่มีเงิน
เออ
บ่มีก็มาครบมันน้ำมันรถหอดก็พอจบกัน
เออนะบ่ได้เสียเงินดอกมาความกินความอยากซื้อนั่นซื้อนี่บังคับ
ไรเสียเงินเสียคำ อืม
ฉันสิกินของกินของอย่างเนาะ
ดีกว่าไปนั่งอยู่เซโน
อืมบ่อึดดอก
อยู่กับบ่ได้เฮ็ดเวียกเพราะว่ามันบ่มีน้ำ
บ่ได้ซื้อดอกเหล้าเบียร์ปลาแป้งกะ
บางวันเฮ็ดเวียกบ่มีน้ำเพราะว่าล็อกเฮือนก็เปิดน้ำบ่ได้มันบ่มีไฟ เราก็จะเป็นอาม่าเพียง
มานำกันก่อนมาอันผักพองผัก
อืม พักก่อนนะครับ
เออ
เมื่อจังลุยกันใหม่
เมื่อจังหวะกัน อันยังเขาเมื่อวันใดใส่บาตรแล้วแรงๆเขาจังเมื่อก็ได้เนาะ
มันขึ้นก็ได้วันข้านก็ได้
เอาวันคานบ่
วันข้านมาแล้ว พากันหาลอกกันจักบาท
เราใช้แล้วบัดนี้
เราเราปักเซ่
โอ้ย
เราเมืองปากเซ
<laughs> รอ
เราสมวิวปากเซบ่
เออโอเคนะพี่น้อง
แม่น
ตอนนี้ก็ จักโมงแล้ววะ ก็ห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ห้าโมงแล้วเนาะตอนนี้ก็ เต็นท์เต็นท์ก็กางเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเขาเจ้าเฮ็ดนั่นล่ะ เป็นกองบอกกองบุญมื้อเช้านี่ก็เนาะเรียบร้อยเบิดแล้ว จัดแจงเบิดแล้วพี่น้องเต็นท์สองดางเนาะ เป็นกองบุญก็ตั้งเรียบร้อยเด้อตั้งใส่ น้องชายพ่อเฒ่าหวันเนาะ ไอ้เซ็งล่ะ เฮ็ดแบบบุฟเฟ่ต์เลยพี่น้อง เอา ก็ไปเห็นในคลิปเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคลิป ที่ สาวจุน เอารถไปส่งอยู่เฮือนน่ะมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่ากะน้าโทรนัดคือในคลิปเขาเว้าเนาะพี่น้องเนาะโทรนัดไป ว่าให้ไปฝากอยู่นั่นกะน้าให้ไปฝากอยู่เฮือนแล้วใส่แล้วแล้วแล้วก็ ก็ สิเว้าง่ายๆเลยเนาะตอนกะน้ามานะพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ยืมรถกะน้าใช้สาวจุน เนาะให้ขี่แล้วแล้วก็ให้เมื่อไว้อยู่เฮือนเลยว่า หลังจากใส่แล้วเพิ่นมามื้อวานมื้อวานนี่พี่น้องมื้อวานมื้อซืนนี่เนาะ อ่า บ่แม่นว่าโทรนัดไปนั่นย่านย่านเพิ่นคิดฮอดหลานสงสัยอยู่พี่น้องกะน้าก็บอกไปแล้วว่า เลิกลากันแล้ววะบ่ได้ไปใกล้แล้ววะ ย่านเพิ่นคิดฮอดหลานแหละเอาเงินให้หลานนะคือแนวนี้แหละพี่น้องย่านย่านแนวนี้แหละ บ่เป็นหยังเนาะ เวลาเมื่อแต่ปากเซก็ไปเอาอยู่นั่นเลย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สงสัย นางคิดฮอดหลานเด้อพี่น้องเด้อ น้องจุน เห็นเอาเงินให้หลานในคลิปนั่นแหละ เนาะ นี่ บรรยากาศเมืองปากเซเด้อพี่น้องก็น่าก็ลงมา ก็ได้สองเทื่อนี้แล้วเนาะ เมืองปากเซ ก็หน้าบ้านเพิ่น เสียงดังนี่เป็นเป็นบ้านนกแอ่นเด้อพี่น้องเห็นบ่หลังบางใหญ่บักเตนี่เห็นบ้านนกแอ่นอยู่ นกนางแอ่นนะพี่น้องเอ้ย ข้างเฮือนพอบันเลยเนาะ มันบินเข้าบินออกอยู่พี่น้องเห็นบ่ บ้านนกแอ่นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นบ้านคนอยู่เนาะ เฮ็ดให้นกอยู่ พู้นแหละบัดกลับก็ประมาณสอง สองมื้อเนาะมื้ออื่น อื่นน่ะสิจะอยู่เพราะว่าเพิ่น แล้วหลังจาก เขามาโบบุญโบทานแล้วแล้วก็ตักบาตรนำอื่นเช้าเนาะพี่น้องมื้ออื่นตักบาตร ก็ ตักบาตรมื้ออื่นก็ แล้วเวียกแล้วงานเพิ่นพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง แล้วเวียกแล้วงานเพิ่นเนาะ จั่งได้เมือเด้อกะน้าครับพี่น้องเอ้ย เมือก็อยากเมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันแล้วเนาะคางานพอวันก่อน ว่าซั่นเกือบแล้วแล้ว คลิปนี้ก็ห้ามดรามงดราม่าเด้อพี่น้องเพราะว่าเรามา เรามาเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะเรามาทำบุญทำหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าสงสัยใน ในคลิปนะเห็นรถน้องไปฝากอยู่พุ้นนะพี่น้องคงบอกไปแล้วเนาะ ว่า อันนั้นกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นในคลิปก็เลยออกมาเว้าหน่อยหนึ่งเด้อกะน้าก็ ให้หายสงสัยเนาะพี่น้องนึกว่า อันนั้นเนาะสงสัยกัน นางก็คิดว่าเราเว้าหยอกติหรือว่าจั่งใดน้อง น้องจุนเนาะ สงสัยก็คิดฮอดหลานแหน่แหละคันว่ามาแต่ละเทื่อก็เคยเอาเงิน เคยเอาเงินเอาคำให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเด้อพี่น้องคลิปสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนเข้ามาติดตามรับชมช่องกาน้าเด้อพี่น้อง อ่ะพ้อกัน คลิปหน้ามื้ออื่นอีกเด้อพี่น้อง ว่าสิอยู่หรือสิไปเนาะ ตามมาฟัง เพิ่นเว้าอีกเด้อพี่น้องพ่อวันเพิ่นว่า หลังจากแล้วเบิดเพิ่นสิเว้าเวียกเพิ่นบ่หรือก็ ยังได้เก็บมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นละบางเทื่อก็ เพราะว่าเพิ่นเว้าแนวนี้เนาะ โอเคพี่น้องอะ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า